โอ้ยจ okay. ังใดกับรอบบาลทหารยังชิลรอบบาลทหารอยู่ให้ให้ไอ้ให้ไอ้บาลทหารอันอะแล้วจากสนามลบก่อนแล้วมาหาน้องพลอยในเด้อเนาะเด้อใช้เครื่องเจ้าวันนี้จะสุดแท้ละอันนี้บ่เบิ้ลตอนนี้เมืนบ่นี่เบิ้ลหรืมืนบ่นี่โอ้ย อัดุดไหนอัดทึกถ่ายดูมาทึกถ่ายคลิปดูอัดุดไหนสบายดีมาใส่ลูกมาตะขายเครื่องขายหยังมือนนี่บิดลละขายขาดได้เงินจกพนันได้เงินแสนหนึ่งโอ้โหนี่มาพี่ก่อเตียงผ้าเบิงเนี่ยนี่ท่านเอาให้เนี่ยเอาบอลน,นี่ฮะเอ,เอาแท้ คันเอาแท้เลยที่เป็นแล้วบ่เป็นเนบ่ไปละเมื่อบอกแม่เด้อแล้วออกมานี่เด้บอบ่เตียงสิบ่ได้เข้าไปในเฮือนเด้บอบ่เตียงสิมอบอันนี้ให้ยังบ่ทันได้มอบซ้ำเขอบใจน่ไหนไปเมื่อบอกแม่ไปไปเ,เลยแล่นเลย <laughs> เด็กน้อยพี่น้องก็กแสดงความดีใจกับน้องกูดที่สิได้รถทิพย์แล้วละบ่เตียงสิซื้อรถทิพย์ให้กัน อ่าบอเตียงจะเอารถที่ไม่เพิ่นนะพี่น้องนะคันหนึงครับผม น้อยนึงพี่น้องไอ้เดี๋ยวมาแวะสาพอยนนึงก่อนจักอยู่อยู่บ่สพอยก็ได้ ะเห็นเสาพลอยบ่ฮะเห็นเสาพลอยบ่ฮะยืนใส่เสาพลอยว้าวหมุนนิงามงามแหงหมุนหน่อยหมุนหน่อยว้าวหมุนต้องให้ผมมันสะบัสดิ์ดิไหมมาจังเลยกันล้มสั่งเลยเนาะโอ้หมุนนี้สวยมากเป็นอะไรไปหาหนามไม้หมันหมันหมันบ่ ผ,ผู oh been, sí ้บ no ่าวไทยสนใจหลายเห้สนใจผู้บ่าวไทยอยู่หมดละสนใจสนใจบ่าวทหารหรือบ่าวตำรวจโอ้ยจังไดกันรอบ่าวทหารยังคิรอบ่าวทหารอยู่ให้ให้ไอ้ให้ไอ้บ่าวทหารนันอ่าแล้วจากสนามรบก่อน แล้วมาหาน้องพลอยในเด้อเนาะเด้อใช้เครื่องจะว่านีจักสุดแทะละอันนี้บ่้าเบิ้ดเท่านี้มันบ่หนิเบิดเลยมันบ่นี่โอ้ยอันสุดไหนอันทึกท่ายดูห่ะทึกท่ายคลิปดูอันสุดไหนอันเสื้อตัวนี้เสื้อลุงเอ็กมันบ่อันนี้เด้เสื้อลุงยังลุงเตี้ยบ่เดี๋ยวเสื้อลุงเตี้ยก็ะได้ วันนี้มาหาน้องพลอยอีกครั้งหนึ่งเห็น้องไปไหนได้บอกน้องกูดอยู่บ่เออเออเห็นแล้วเห็นเห็นน้องกูดแล้วเห็นได้หลายบ่ยังบ่ตอบไปซ้ำมาณาหน่อไม้อ่ากำลังนึ่งกำลังนึ่งไปเอานมไม้ซอสเออหน่อไม้ซอสบบแมนบบแมนนหน่อไม้หน่อไม้คือเขาไปเอามือนนั้เนาะ Nó mãi sai đây như ba mừng đô ma sếp sắp xin mừng đô Đấy, ba bò phù hai pha loa ba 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 bộ đáy ba ba oh, đấy ba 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 bay bay ba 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 bay bay ba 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 nè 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 ba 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 này ba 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 บ่ได <c oughs> oh, ้อ oh, uh, uh ีเอาหยังบ่ใส่บ่ป่าน้ําแห้งละงมเอามีโอ้เฮ็ดอะไรจังสิได้ไปงมซะเนาะยังยังอีกจักมือมันมันสิเบิดนี่เดดอันตลอดมันก็สิเบิดอืเขาเอิ้นว่าปลาคอนอื ว้าอามาอามาทอดไปเดี๋ยวเบิ้งพี่ได้เฮ้ย <laughs> อามาทอ,อกพี่ได้ไปไปเบิบ้งอยู่เท่อนั้นไปทอกอยู่ั่นแหละทอ,อกอยูอออย่อออยัอออ่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ้งนี่โอ้วว่่าเ็หยงอใสเจ้าไปให้หนายเอาลูกฮะไปง,ลง,ลง้มเอา,อาโอ้เบิอ้องโอ้ได้หลายหลี่

เออเอาไว้กินซาจักหน่อยเจ้าสิบ่มีแนวกินโอ๋ว่างมเอาเลยติแบบสีใดมีมันน้ําแห้งอือแต่วอ่อนเนาะนองๆมันหลายซ้ําอือแว่าตอนตอนน้ําท่วมตอนน้ําท่วมมันละขึ้นมามนบ่เออบัดบัดนี้แหละเวลาน้ํามันแห้งเวลามันแห้งแล้วมันก็ค่อนลงแล้วจับเอาเลยคั่นบ่ซั่นแล้วมันสิแดดไเนาะ กพอพอ,พอได้ยู่ได้กินอยู่ยได้คันเิวาซํำนี้นี่แหละที่ไม่ที่ไม่ที่เป็นแล้วฮะที่เป็นยุ่งบ่ไก่สีเข้าหงเยนละก็เลยเอา,เอารถทีบมา ăn gì?ăn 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 Tao gì?ăn hú ไอ้กูดที่ไอกูดอันเมื่อกี้ไอ้อยที่ไอกูดเนยที่นักกูด

าไว้ให้นกุนนกุุนทียโตอย่างไรกนโห้าปีนี่โตหปีนี่บอกแสดงว่ายังกูท่นได้ที่เป็นบอรองคอยเป็นบ่ฮะลองดูหัวหัวเข <2 S 1> ้าสิบบุบคุ้งทีไบอกลองดูลองดูอันนกันได่กหวจิมเอ เฮ้ยทดสอบทดสอบทดสอบความแข็งแกร่งพอได้ออกกำลังกายได้น้องฟอเลยเออแต่ว่าต้องเอาขั้นใหญ่กว่านี้เออ ผู้บ่าวซื้อให้แหละเอาคันใหญ่กว่านี้พ่อยอ่าเดี๋ยวถ้าน้องกูดมาก่อนพี่น้องโอเคได้เอามอบให้เพิ่นจักหน่อยนึงก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่เอ่มีผู้รักผู้ใหญ่มีผู้รักผู้ใหญ่ที่ซอยซอยเพิ่นมาเนาะส่งเสริมให้เอ่อน้องเพิ่นได้เรียนในการศึกษาก็ดีใจนะ คอยไปหางมปา่าไปแต่งแต่ง,แต,งแต่งสุดงามๆไปสินะ่ะเป็นงมเลยต้องทาลิปสติกแดงๆไปรีดผมร <c oughs> ้อนผม <c oughs> น้องคอยโอ้ <c oughs> มาละบนนี่ฮะว้ามาจนเบิดเลย เออใส่ป่าป้าเอามาใส่ป่านี่รอซ่อนไปซ่อนบ่นี่เออเอามีแต่ปลาลาดเนาะปลาลุดปลาลุดปลาลาดปลาลดปลาลาดแล้วมันเป็นอะไรอ๋อปลาลาดมยเออเอาเอาเอาเราอธิบายเอาปลาลดมันเป็นอะไรบอกมาปลาลดมันเป็นอะไรปลาลาดมันเป็นอะไรฮะนี่ปลาลดอันนี้มันปลาลุดอันนี้เป็นปลาลาดปลาลาดเป็นสีายปลาลาดคือเขาแปกใจ ปาคือมีปาลาหลายแน่นี่คือประลาด <c oughs> โอ้อันนี้ก็มาแสดงความยินดีครับเอื้อยบอ่เฮยเอาเอามาดูมาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูมากอยู่บ่มาพี่มาพี่มาอยู่มาอยู่กับรถเบิ่งดูมากบ่มากยินงหนอ,อืมขันได้รถแล้วสิตัง้งใจเฮียนกว่าเก่กาบ่าโอ้อ่ะลองลองทิเบิ่งดูลองทิเบ,บิ่งดูลองเบ,บิ่งดูองงดองงดเอ๋อ มีรถทีบจะคันละหางก็ได้คันเดียวคันเก่าหากกได้คันเดียวคันเก่ายุ่ใส่คันเก่าคันเก่าป้าเอาให้ป้าเอาให้หอยทีบดีๆไหมเฮียเอาอันนั้นลงดีๆไหมนะเอาลงทีบดีๆเบิงดูเฮียนมือเนาะอืมเอาว้าเบิกดูเห็ี่ยนอยู่บ่ไปไปพูนไปทีบมาแต่พูนเด้อไป โอ้โหเก่งหลยว้าตัวบุต้องออกเลยเ้อมันจังบุกเอาน้องกูดมาวันนี้มาเออจังนายข่าวสิบูฮู้ว่ามีรถใหม่เได้รถใหม่บุต้องแกะเลยโสอบมาที่มาลุกมามาเนี้มาเลยเก่งหลยเก่งหลย อ้าบวันนี้ก้าวคอบใจเด้อขอบใจผู้รักผู้ใหญ่เด้อวันนี้เด้อเอา de. เอาข <institute> ึ้นก็ลุกขึ้นขึ้นก่อนนกพร้อมเด้อเอาเอาเอาเลยนกขอบใจเด้อซื้อรถที่ให้หลานน้อยหลานขอขอบใจเด้อเสียเฮ็ดหยังตอบแทนคนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังตอบแทนลูกสิตั้งใจเฮียนเก่งเก่งหลายตั้งใจเฮียน

จะ้าเปนเดาด้อจะเป็นปลด็กปดเก้กินีด้เด็ดปลาเด็กช่วนนี้ส่วนนี้ป่าค้อนเห็นไหม้ยปา่าคอนพูทางนั้นก็ไีกเลยผู้อย่าว่าได้ไปหาปลาอีกเลยะหาเออเมงเม่มันเริ่มเน่าแล้วเนาะอู้คันคันเฮาไปเอาไว้นี่เน่าได้หนเขียวไปเอาเถอะเจ้าเอ้ยบุมง cẩn tế về rồi. để Ơi, bộ áo độc, Thôi. Thôi. phải say tôi diện với hai đây? Tôi diện cháu đâu Tôi diện cháu đấy. Bố. Bố. Bố thế thì thôi. Ồ, áo bưng bưng say tôi diện phải bông mẹ. thằng đi พี่บอกมาใส่พี่บอกด<ฮ>ได้เอามาภาคพี่บอกเออโอมีแต่ตัวเย็ยนป้ามาใส่ของป้าย่างเดียวอืมปออไปเอาใส่เลยสิกเบดไปสิโอไปตะคักเนาะไปตึกบเบดออกก็ได้ามาหาน้องคอยมีแต่เจ็บตีน โดนตลอดคอยไม่ยังอันนี้ไ,ไปไปบานนี้เมื่อบานนี้โอ้โอ,โอ,นอ,อ,นนนอ้น้องเพิ่นก็ได้ว่าเอาได้รถที่เอารถที่ถ้าเบิ่งเฮือนเพิ่อนอายุฟากฟากทุ่งเพิ่งน,นั้นบ่มีหนทางไปโอ้โหเพิ่อนอนเอาเมื่อจังไดย สี้ทังได้บ่เนี่ยเอาเข้าทังนี้บ่ เพื่อนว่าเป็ดรบอกคุณน้อยฮะ,ะ่ยไดิอย,ยากได้ยี่บลทีน้ำเอ,อ<ะ>ื้อยฮะเอาดบมากบ่ลทีนเอื่อยวากับพ่อคับแม่ไปน้องก, <c oughs> อกูดาลูทีนกับกกบ้าน จะมาส่งน้องคนที่ไหน,นี่นะแล้วที่ใหม่ก็ต้องแกะมันเด้อ <c oughs> จดกลัวจะอันกอนมือขี้ <c oughs> <c oughs> อส่วงนี้มันเป็นตมกั่จีบบดท่านด้นนขี้ละ ອ້າຍເອົາບໍ່ຕຽງບໍ່ໄດປນຳເດີາກດວໍ່ຕຽງອັດງປຍັເລີຍປປไปເລີລປເລີ ไปแล้วทางนี้เตรียมไปแล้วเอ,เอาเอาไปยังเห็ดอันเนื่นออกมาหนาะเออเบิง้งอ<ป>ตัว่าบ่อนอุดมสมบูรณ์ใช่จังมีขี้กระเดือนนะครับใส่ตามหน้านี่บ่เอ,าอ้าขวดน้ำน้ำมันแห้งบ่ดแล้วแต่ยังมีอยู่เนาะเออไป<ม>ไปไ,ไป,ไไป,ไปขี้มาว้าว สร้างว่าไปหมอน,นอออม้อยๆหวยอาตุจาันสบายดีบ้า,ามาุจาันเอเอ,มมอมาเออนะเออมามาข้ามา